ปกติยามแลงคนจะหลายกว่านี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกเงียบเหงาพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ย้านเอาปลาบ่เออปลากดเนาะปลากดอันนี้ปลาคอเนี่ยเอาหนังเข้มบ่ช่วงมันจะแซ่บเลย <laughs> ตามเคลื่อนที่เกยหวาน <laughs> ไอ้ต่อยนิพนธ์เนาะแม่นบ่เมียไอ้ต่อยนิพนธ์ได้นี่หันตามเคลื่อนที่สบายดีพี่น้องหมดทุกคนสบายตอนแรกเนาะวันนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนคลิปนี้บ่าวสอนพาพี่น้องไปเลาะตลาดแลงหนองบกเนาะระยะล็อกดาวน์ตอนนี้ทางแขวงคำม่วนกำลังล็อกดาวน์แล้วก็ทั่วประเทศก็ล็อกดาวน์เหมือนกันวันนี้บ่าวสอนมาหนองบกมาเมืองหนองบกมาบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคลิปนี้เลยจะพาไปเลาะตลาดแลงไปซอกซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้กินระยะล็อกดาวน์บ้านเมืองนี่เป็นเส้นทางเลขที่สิบเอ็ดเนาะทางเส้นนี้มันไปซอดนครไกรสอนสอนเขตแล้วก็ฮอดเมืองท่าแขกเส้นทางเลียบแคมป์ของตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนามันป่าเนาะบ้านนามันบ้านนามันป่าเมืองหนองบกบรรยากาศเงียบเหงาเนาะรถรางพาหนะก็บ่ค่อยหลายเพราะว่าผู้คนบ่ค่อยออกมาสัญจรกักโตอยู่เพื่อนอยู่ซ่านตอนนี้พยาธิโควิดอยู่ลาวนะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้องบ้านน้ำมันป่าเนาะอยู่ซานเมืองหนองบกบ้านชนเผ่าผู้ไทยพี่น้องบ้านน้ำมันป่าเป็นบ้านของพี่น้องชาวเผ่าผู้ไทยอยู่เมืองหนองบกก็มีหลายบ้านที่เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยเนาะบ้านหาดเสียงดีบ้านน้ำมันป่าบ้านนาใต้แล้วก็บ้านอื่นๆอีก รถรางพาหนะปกติจะหลายเนาะ ตอนบ่ทันล็อกดาวน์ ตอนนี้บ่าว Sorn มาฮอดตลาดแลงเมืองหนองบกแล้วเนาะ มากับนางเอกคือเก่า บรรยากาศเงียบเหงาเนาะคนก็บ่หลายมื้อนี้ ปกติยามแลงคนจะหลายกว่านี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ย้านโคโควิด เครื่องขายก็บ่หลาย เดี๋ยวปลาห้านขายปลาพี่น้องเอาปลาปะ
ป่าเด้อ
ปลาปลากดเนาะปลากดอันนี้ปลาคอนะ
ป่าเซ่บอก ฮะเออป่าน้ำโขงป่าเซ
ปลาคอ
มีป่าหนองอ่ะนะ
ปลาหนองปลากดเฮ้ยข้าวปุ้นน้ำปลาแดกว่าวะ
ขับไปเบิ่งข้างใน
ปุ้นน้ำปลาแดก
แต่ตีเอ้ยซื้อมันตีเลยเรา
เอา เออพูดเลย
อืม
ไปนวดก็
นี่นี่
นะ
ไปนวดก็ให้ละ
เอ้ยไอ้นวลก็ซื้อเมื่อกี้ก็กับวันนั้น
ขายข้าวจีเนาะ
เอาไปไกลๆ
กี่ไปแล้วเนี่ยโอ้เงียบเหงาขนาดนั้นมื้อนี้เนาะคนก็บ่หลายเครื่องขายก็บ่หลาย
เรื่องอะไรของ
รู้สึกเงียบเหงาขนาดเรามาขายตลอดได้หาลาวประจำอยู่เนี่ย
คนมาอยากมา
อืม
อืม
เอาเลยที่ซื้อยังคนก็บ่หลาย
ชื่อของช่วง
ใช่บ้านเดียวมาจากบ้าน
ที่หมูอ่ะสี่สิบค่ะ
สี่สิบก็ได้เอาได้ไหม
เช็ดบาทเนี่ย
เจ็ดวัน
ยากจังเอาหลายๆแล้ว
ที่ฉันถึงว่า
<laughs> เช็ดไม่ค่าแล้วบาทเนี่ย
ไปเศร้าก็ซื้อตอนเช้ามาแรงก็ซื้อตอนแรงนะ
อืม ชิ้นหมูโลสี่สิบเราสี่สิบห้าเขาก็ลดให้
เห็นสิ้นสั่นมันนะ
เอามดสองก้อนแล้วนะ
บอยของผมเมียกินเนี่ย
ต้องมาเมียกินจากเดือนนึงเนี่ย
เมื่อคำ
ก้อนเดียวละ
คำเมื่อบ้านยังใช่แล้วบออันนี้มาแต่บ้านฉันต้องมาพูด
ตู่ หกสิบ
ห้าสิบบ่ได้บอก
หกเดี๋ยวเติม
<laughs>
ไฟยังมาดับซ้ำเนี่ย
ใช่ก็
ไพ่ดับบ่ได้นะ
ดับละเดี๋ยวนี้ฮะ
หกสิบบ่
คน
คือมันกระดูกไว้แกงหน่อไม้
คนบ่มีเท่าใดคนน้อยบ่แม่นคนบ่มีเนาะสิว่าแม่นหยังสานี่คนน้อยเท่าใดมันแห้งดับไส้
ไม่แกงหน่อไม้
<laughs>
เอาบ่หมู
รีบเลย โมเมนต์
เลือดมีเด้อเลือดยังเด้อ
ได้ไปแล้วซื้อหมู
ข้าวปุ้นน้ำแจ่วเมืองหนองบก
เอาสองถุงละ
ทงเดียวได้แล้ว
เจ้าผู้กินบ่
กิน
อ่าเอาคนละถุง
เอาซะเอาสองทง ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกพี่น้อง เป็นอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองหนองบกนะ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก <laughs>
อยากได้ไข่ค่ะคือมันยากบ่
บรรยากาศเงียบเหงาพี่น้องเลย คนก็บ่หลายเครื่องขายก็บ่หลาย เอาหนังเข้มบ่
ยากวะ
ช่วงมันจะแซ่บเลย <laughs>
พวกสีแข็งก็
ว่าหากระเฮ็ดบ่
ตัวนี้มันบ่แห้งอันนี้ ตัวที่มันแห้งค่ะ จะได้เลยจะเอาบ่
บ่บ่ ได้ดอกกระเจียวเอาบ่
เออเอาไปกินก็มา
<laughs> ดอกกระเจียวพี่น้อง ได้น้ำหวาน อะไรบ่
หวาน
เอาไว้น้ำหวานบ่
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณจะซื้ออันนี้ค่ะนะ
เจ้าไก่หมดแล้ว
ข้าวปุ้น
มีกะทิ
มีอันนี้นะ
ข้าวปุ้นมีกะทิเนาะ น้ำหวานบ่มีแล้วบ่ได้กินแล้วน้ำหวานอยู่นอกก็บ่มี โดยโดยขอบใจไหม
คนบ่อยากลงตลาดอะไร
คนก็บ่อยากลงตลาดพี่น้อง ไปกระยานโควิดโควิด
ที่ยังเขาคือขาย
พอแล้วบ่
ชื่อเคยแห้งไว้บ่
ซื้อเลยไหม
เอาเคยแห้งลงมาเลย
ซื้อเลยไหมซื้อ
ชื่อเคยแห้ง มาโดดแล้วป่ะเนี่ย อ๋อ
เส้นเฟอร์ปะ เท่าไหร่
คืออยากโมก
มันละสิบห้าพัน
ที่เป็นอันนี้บ่
เฟอร์บานเสียงหว่าง
เอามาหนึ่ง
เขาเฮ็ดบานเสียงหว่าง
ซื้อเฟอ ซื้อกระดูกหมูแล้วต้องซื้อเฟอ นะ ไม่ใช่ด้วย
โอ้ยบ่ซื้อหรอก มันสิแตก หมักแงว
แง่หวานนะ
หมักแงวหวานบ่
ห้าพันกีบ
อ่า
ข้าวของเขา
ได้ละแม่
มาขายอีก
ซื้อพร้อมบ่
แก่ล้อตัวแก่ล้อมาหาเปล่า
ร้านประจำบ่เนี่ยบ่ขายประจำบ่มาคุมื้อ
นี่กูมือได้มันชลีขึ้นรถบ่ได้
บ่
ต้องขึ้นล้อ
อืม
ขึ้นล้อมา
เออนะข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
มาซื้อส่งเอาควันเกี่ยวข้าวก็ยังซื้อ
เฮาก็มีอยู่ เฮามีแล้ว
อันนี้อันเท่าไหร่นะ
ย่อพี่น้อง
โอ้ย
เท่าไหร่อันนึงอ่ะ
อันหนึ่งเก้าพันสองอันเป็นสิบแปด
สองอันสิบแปดเอาอันเดียวเลยเอาลายละ
แล้วเราไปซีเบิ่งอันนี้เด็กอันเท่าไหร่
เอาอันเดียว
ฮะ สามสาม ที่เอาตัวนี้บอก
เออตัวนี้ก็ได้ช่วงมันจะแซ่บอยู่
มันขายคือกันเลย
วะตัวใหญ่แล้วแซ่บกว่า
เป็นลูกกระชายเอาไปเลยเวลาพัน ถึงเงินเสีย
ปลาน้ำคลอง
น้อยไปในหาทางเทียนเอาเท่าไหร่ได้
โอเคเนาะพี่น้องนี่คลิปบรรยากาศ เลาะตลาดยามโควิดระบาดนะคนบ่หลายปานใด
เราจ้างนี่กินจ้ะจ้างเท่าไหร่
จาม
สองพันแล้วเมื่อกระสองบาท
สามสองพัน
มาดอกหน่อยหนึ่ง เอาตัวไหนวะซีมตัวนี้สองอันสามพันไม่ได้หรอ
สองอันสามพัน
ห้าก็ได้ฮะ
อ่ะปลาหมึกอันนึงไหมทรงมันจะแซ่บฮะ
ใส่
เห็นบ่ปลาหมึกฮะ
หนึ่งสามห้าพันเนาะ อ่านจิ้มแล้วแบบ
อืม
อืมสองก็ได้
โอ้นี่อาหารตามเคลื่อนที่เกยหวาน <laughs> ของไอ้ต่อยนิพนธ์เนาะแม่นบ่มีไอ้ต่อยนิพนธ์ได้นี่อาหารตามเคลื่อนที่นี่ <laughs> เป็นตาแซ่บได้เพิ่นตำเนี่ยขายดีบ่โควิดนี่มีตำมีไข่ลูกนี่ไข่ลูกไข่นึ่งนี่อ่ามีน้ำน้ำหวานพร้อมโอเคเนาะพี่น้องนี่ก็มีคลิปเลาะตลาดแลงหนองบกหาซื้อในในอยู่ในกินกักตุนไว้กินอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ
กักตุนอาหารกักตุนให้ในของกินนะ
สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย
เบิ่งของกินสองคน